สวัสดีครับคุณแจมไม่ใช่แจนคุณเลียวมี พะเยานะครับคุณฤทัย คุณโมนาคุณแสงจันทร์คุณจุ หมูคุณหมูนู่ใช่ไหมคุณ QWSD เลขเข้ามาครับพี่น้อง FC ครับ อย่าคุยถึงเรื่องร้องตรวจสอบนะครับมันเครียด นะ FC ครับเรื่องที่มีหัวโล้นไปเล่นไปยื่นร้องตรวจสอบอย่าคุยนะครับอย่าถามผมนะครับเอาความเครียดเก็บไว้ที่ผมคนเดียวนะฮะ
อะไร
นะฮะ อะไร
กระดาษติดหน้ารถเขาก็น่าจะไม่เห็น
อ๋อ โอ้ยกระจังนะ
ใช่ค่ะแบบ
อ๋อไม่เห็นหรอกพอดีมันปลิว นะสวัสดีครับคุณสุยนิตนะฮะ คุณนัตตาอย่าเครียดนะครับ FC วันนี้เรามาดีใจกันเถอะถอนฟ้องกันแล้วนะวันนี้ต้องปรบมือให้กับน้องชายที่แสนรักนะฮะวันนี้น้องชายที่แสนรักได้มีการถอนฟ้องใครบางคนแล้วอันนี้เลียนแบบใครบางคน อย่าเครียดนะครับแววตาที่บอกออกเลยอย่าพูดเรื่องเครียดให้ผมนะ เขาจะทำอะไรปล่อยเขานะครับอย่าพูดเรื่องเครียดให้ผมนะ เรามาคุยเรื่องดีๆกันนะครับ FC ครับนะฮะนะครับผลสรุปนะครับศาลอุทธรณ์ภาค 4รับเรื่องเข้าที่ประชุมแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ไม่รู้จะรอดตรุษจีนไหม นะอาจจะมีคนโดนคดีละเมิดอำนาจศาลก็ได้นะก่อนที่จะมีการอ่านคำพิพากษาเนี่ยต้องใจเย็นนะ นะครับ นะใจเย็นๆพี่น้องคุณการุณาคุณนิตยาคุณแสงจันทร์นะ เมื่อกี้ได้คุยกันในศาลอุทธรณ์ภาค 4แล้วนะครับรับเข้าสู่ที่ประชุมนะครับพี่น้องครับ ศาลได้แจ้งแล้วนะครับรับเข้าสู่ที่ประชุมแล้วก็จะนำเข้าสู่เรื่องประชุมโดยให้ประธานในที่ประชุมนะครับ พิจารณาในคลิป นี่ขณะที่ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะทางหัวหน้าส่วนงานก็บอกว่าเอ๊ะเขาบล็อกคลิปทิ้งไปแล้วนี่ แสดงว่าเขาไปดูแสดงว่าเขากดเข้าไปดูในช่องนั้นนะฮะ นะครับเขากดเข้าไปดูเขาจึงอยู่ดีๆก็บอกพวกผมว่าเอ๊ะคลิปนี้เขาบล็อกทิ้งไปแล้วนี่แสดงว่าเขาดูจริง นะทุกท่านครับมันจะรอดหรือมันจะไม่รอดมันก็ไม่เกี่ยวกับเราหรอกอะไรที่เรามีหน้าที่ทำเราก็ทำไป นะใช่ครับใช่ครับมันลบคลิปทิ้งเยอะมากแล้วก็มีการบอกด้วยนะว่าอย่าคุยเครียดๆนะครับเรามาคุยกันเรื่องดีๆเถอะ นะจริงเป็นเรื่องดีของมึงจริงนะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับที่ตกลงกันได้นะครับคุณกะทิสวัสดีครับคุณประกอบสวัสดีครับ นะครับเมื่อกี้นี้ยืนสัมภาษณ์กันที่หน้าป้ายศาลนะครับเจ้าหน้าที่ศาลก็ออกมาดูแล้วก็นักข่าวเขาก็สัมภาษณ์แล้วก็ช่อง8ก็ไปออกแล้ว นะ มีการเอาไปออกแล้วมีการกล่าวถึงเพื่อนด้วยนะแม่เพื่อนแม่น้องชมพู่ด้วยนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ นะเรากำลังเดินทางกลับนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะครับ การทำงานของเราก็ประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ นะครับการทำงานของเราก็ประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจมีคนบางคนถึงกับเปรยคำพูดมาว่า FC ครับ FC อย่าคุยเรื่องเครียดๆเลยนะครับ FC ครับ FC ครับเรามาคุยเรื่องดีๆกันนะครับ FC เรื่องที่ใครบางคนทำโน้นทำนั่นทำนี่นะฮะ อย่าเครียดนะครับเพราะผมฟังแล้วผมเครียดครับไม่รู้ว่าจะโดนวันไหนนะครับพี่น้อง FC ครับ
เรื่องไม่สบายใจไม่ต้องคุย
เรื่องไม่สบายใจอย่ามาคุยในช่องนี้นะครับ FC ครับ <laughs> ก็เราเนาะ ปากกล้าขาสั่นนี่ว่านะปากกล้าขาสั่นเนาะลบคลิปใหญ่แล้วเนาะโอ้ไม่ได้ใน Facebook ก็ลบทิ้งโอ้ย โหผมไม่กลัวผมพร้อมสู้นะเวลาคุยกับ FC ผมพร้อมสู้ มึงสู้อะไรกูจะบอกมึงให้นะถ้าศาลเขาบอกว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลยังไงศาลก็สั่งฟ้องมึงนะแล้วมึงคิดดูผู้เสียหายเป็นศาลอุทธรณ์ภาค 4ศาลจังหวัดขอนแก่นก็จะพิพากษาว่าอะไรยกฟ้องเหรอ แน่ใจเหรอมึงเกณฑ์ทนายมึงมาได้เลยคดีอย่างเงี้ยถ้ามันมีนะละเมิดอำนาจศาลนี่นะแล้วมึงยังบอกว่าจะสู้ เฮ้ยอันนั้นมันศาลสูง ศาลสูงเนี่ยเขาแจ้งความเองเนี่ยแสดงว่าเขากลั่นกรองกฎหมายกลั่นกรองข้อเท็จจริงแล้ว นะครับมึงสู้กับรัฐ จำได้ไหมประโยคนี้มึงคุยกับใครมึงสู้กับรัฐ สู้ๆนะทำท่าน่ารักด้วยนะอยู่ใกล้ๆอย่าป้องให้สู้ๆนะ นะมึงสู้กับรัฐมึงไม่ได้สู้กับพวกกูมึงเข้าใจผิด คุณกำลังเข้าใจผิดผมไม่ใช่ผู้เสียหายครับเรื่องที่มีการยื่นร้องตรวจสอบไปรัฐเป็นผู้เสียหาย และอย่าพยายามกลบเกลื่อนความทุกข์ของตัวเองด้วยคำพูดอันสวยหรู FC ครับอย่าคุยเรื่องเครียดๆนะครับ FC ครับ นะรับรองเดี๋ยวเบาหวานขึ้นความดันขึ้นไม่ต้องห่วง นะมันหมดหน้าที่พวกผมแล้วครับทุกท่านคุณสมชายสวัสดีครับ วันนี้ด่วนให้พอนะมึงอ่ะวันนี้มึงด่วนสัก20-30 คลิปมึงด่วนให้พอ นะ ฟังให้ดีนะหมดหน้าที่ของพวกผมแล้ว ที่เหลือเป็นอำนาจหน้าที่ของศาลครับ ยึดซ้ายไหม ที่เหลือเป็นอำนาจหน้าที่ของศาลมีด่านเหรอทำไมไม่ชะลอเอาไฟแดงเหรอนะทุกอย่างเป็นอำนาจหน้าที่ของศาลเมื่อกี้นี้เขาแจ้งเรียบร้อยนะครับว่ารับเป็นเรื่องไว้พิจารณาและนำเข้าที่ประชุม ดอกไม้ชลบุรีกำลังว่าแม่สาแอบอ้างผู้ใหญ่กับอะไรวะ เฮ้ยกูละเหนื่อยจริงๆอ่ะปล่อยไปไม่เป็นไรนะคุณแก้วนะคุณจารุวรรณนะฮะคุณฤทัยคุณนิตยาคุณประวีณาสวัสดีครับ จบภารกิจครับ นะกลับบ้านเรารักเราอยู่ครับพี่น้อง นะกลับบ้านเรารักเราอยู่นะครับเย็นนี้ผมมีนัดซะด้วยตอน 6 โมงเย็น นะครับ ก็ผมบอกแล้วว่าอย่าปากดีอย่าปากกล้าขาสั่น อย่าปากเสียอย่าเล่นกับระบบเนาะ นะครับคุณพูดถึงอะไรสถาบันอะไรคุณคิดให้ดีก่อน คุณคิดให้ดีก่อนว่าคุณพูดถึงสถาบันอะไร นะแล้วคุณก็อย่ามาบอกว่า จะสู้ให้แต่มึงสู้เลยมึงไม่ได้สู้กับกู อันนี้ติงต้องอ่ะทนายไม่ได้บอกแล้วว่าละเมิดอำนาจศาลศาลเป็นผู้เสียหายอ่ะ คดีละเมิดอำนาจศาลหรือดูหมิ่นศาลเป็นผู้เสียหายนะครับเพียงแต่ศาลอาจจะเรียกผมมาเป็นพยานผมก็มานะ นี่มึงเห็นนักข่าวเขาทำไหมเอารูปคู่กับหมอโอขึ้นมาเนี่ยมึงไปฟ้องนักข่าวเอานะ มึงฟ้องนักข่าวเอา คดีของหมอโอนะที่มึงไปพาดพิงแล้วมึงเอามาแชร์ต่อมึงกำลังจะได้รับภายในสิ้นเดือนนี้ นะครับทนายเขาตรวจสำนวนแล้ว 100% เมื่อกี้ได้ยินข่าวมาว่าทนายตรวจสำนวนแล้วเข้า 100% มึงจะโดนซ้ำๆซากๆแล้วมีค่าปรับ 7-8 หมื่นมึงจำได้ไหมคดีของท่านรองคนหนึ่งนะท่านรองบุญชูนะเซลแมนหิ้วกระเป๋าเซลแมนเจมส์บอนด์เนี่ยโดนไป 70,000 กว่าบาทค่าปรับ ของมึงก็มาตรฐานเดียวกันกูรับรองได้มาตรฐานเดียวกันมึงเตรียมไว้ 70,000นะเกือบแสน นะลำบากพี่น้องเอ้ยกูบอกได้เลยลำบากเอ้ยเรื่องของสูนะ จะรอดไม่รอดก็ยังไม่รู้นะครับเมื่อกี้ทีวีออกแล้วครับ นี่มึงเจอพี่บ่าวกูด้วยกูไม่อยากจะพูด นะ FC ครับ ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้ตัวซวยบางคนจะทำให้ลิงเดือดร้อนโอ้โหอันนี้ต้องยกนิ้วให้พี่บ่าวนะพี่บ่าวบูโดกูนี่แม่งวันนี้แม่งมานิ่มๆเลยนะ มึงโดนพี่บ่าวกูล่ออีกด่วนหนึ่ง นะพี่บ่าวออกตัวแทนลิงเลยครับพี่น้องครับบอกว่าลิงไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นะพี่ลิงไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้พี่ลิงได้อัปเปหิเฉดหัวนะครับใครบางคนออกไปตั้งนานแล้วแต่การกระทำของใครบางคนไปพาดพิงถึงพี่ลิง งานนี้พี่ลิงเนี่ยนะพี่ลิงกูก็รู้พี่ลิงจะหัวเสียเปล่ากูก็ไม่รู้นะแต่วันนี้ไม่มีใครโทษพี่ลิงนะย้ำนะครับวันนี้ไม่ได้มีใครโทษพี่ลิงนะครับเพียงแต่ไอ้คนที่มันหิวแสงเนี่ยมันเกาะกระแสพี่ลิงเนี่ยเอาพี่ลิงไปเล่นเนี่ยในคดีเนี้ย ลักษณะเหมือนกับว่าคดีของพี่ลิงจะยกฟ้องโดยมีการตั้งธงเนี่ยตรงนี้พี่ลิงก็ไปจัดการกันเอง แต่วันนี้ออกมาเปิดแล้วหนึ่งครับคือพี่เบ่าบูโดกูนะสุดยอดนะ แล้วก็มี FC ก็ออกมากระหน่ำ summer sale บอกทำไมมันไม่รู้จักไปทำมาหากินเอ้า ป้าบุหลันขึ้นอยู่เนี่ย
ไม่เอาขึ้นเลย
เอาเหรอ
เดี๋ยวแม่
นะต้องขออภัยนะฮะเมื่อกี้ถามมันไม่ขึ้น
เดี๋ยวจะขึ้นประมาณบ่ายสองบ่ายสองตอนนี้ไฟดับ
เหรอ เหรอไม่เป็นไรครับผมมารายงานข่าว แป๊บๆครับผมแป๊บๆไม่เกินอ่ะเดี๋ยวสัก20 นาทีผมลงก็ได้เพราะว่าป้าบุหลันก็ขึ้นอยู่
แต่ไม่อยากทำคลิปค่ะแกจะทำคลิปแกก็รอข่าวจากพี่เหมือนกันนั่นแหละเพราะว่าเรายังไม่ได้ติดต่อใครเลย
นะ นะ มึงคิดดูนะเว้ยวันนี้ข่าวออกมาน้องพี่ผู้หญิงไหมน้องช่อง8อ่านดีมากๆเลยอ่ะ นะ
เดี๋ยวแกก็มาเอาข่าวจากพวกเราไปเหมือนกันแหละเรายังไม่ได้ส่งข่าวแม่กันเลย
นะ โอ้แกคงจับจากกระแสจากที่ผมพูดแล้วล่ะ
เมื่อเช้าแกบอกไฟดับค่ะไม่ได้ส่งข่าวแม่กันเลย
เดี๋ยวปิดเสียงก่อน นะคุณกนกพรมาอีกแล้ว ได้ข่าวมีคนฟ้องคุณก็ฟ้องไปบอกเป็นอย่างนะครับคุณโพธิ์ดำสวัสดีครับนะกนกพรมาถามแบบนี้ไม่เป็นไรนะพูดอย่างนี้ถือว่าไม่ได้หยาบคายรับได้อยู่นะคุณชนะชนคุณจารุวรรณคุณนิตาสวัสดีครับ คุณณพัชดาสวัสดีครับผม ทุกท่านครับ วันนี้รับเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมนะครับเมื่อกี้ได้รับแจ้งจากทางศาลอุทธรณ์ภาค 4แล้วว่ามีการรับเรื่องนี้เข้าที่ประชุมจะเอาเข้าที่ประชุมพิจารณาว่าเข้าข่ายเป็นการหมิ่นประมาทศาลหรือไม่ดูหมิ่นศาลหรือละเมิดศาลหรือไม่ก็ไปรอลุ้นเอานะครับก็ไปรอลุ้นเอา นะ คุณท็อปท็อปสวัสดีครับ คุณเสือสวัสดีครับนะครับอะไรวะ คุณเสือคุณ น้อยๆคุณนัตตาคุณซาร่าคุณหนูนิ่มนะครับ นะสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามานะครับฝากกดไลค์ด้วย ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ